คสชย่อมาจากอะไรสามสองหนึ่งไปครับ
ไม่ได้เอาหา
สื่อสาร
กูมั่ว
สื่อสารมวลชน
คณะอะไร
กรมอะไรอ่ะ
กรม
กรมการแผ่นดิน
องค์การแผ่นดิน
ข้อนี้นะครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บพบกับเรา
สี่แยกซอยเจ็ด
โอเคครับก็เราวันนี้ก็มีเกมมาเล่นอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้เกมจะเป็นในแนวความรู้
ทดสอบความรู้
ใช้ความรู้
เออความฉลาดแต่เห็นแววคนโง่แล้ว
ใคร
ใคร
กูนี่แหละ
ทดสอบ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาแข่งกันฉลาดนะฮะแต่เราอ่ะจะมาหาคนโง่ครับ
มาโชว์มากกว่าพี่
เออมาโชว์มากกว่านะครับ
ก็เหมือนเดิมปะวะ
มาลองมาลองภูมิอ่ะลองภูมิดูนะฮะด่าได้แต่อย่าให้เจอตัว เดี๋ยวใช้ user ปลอมเข้ามาคอมเมนต์นะครับผมตามตัวเจอนะคุณอย่าเล่นกับผมนะ
ถ้าเจอทำไงครับ เจอทำไงครับ
คุณอย่าเล่นเจอเหรอบล็อกไงไอ้เหี้ย คำเนี้ยเดี๋ยวทางหลังกล้องอ่ะทีมงานอ่ะเขาจะจัดหาให้เราและให้เราเนี่ยเขียนตามคำที่เขาบอกแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรโจทย์แฝงหรือว่าอาบทลงโทษแฝงเข้ามา
อืม อืม
อาจจะเขียนถูกก็ได้แต่พอถูกปุ๊บเขียนกันดีๆ
คนเขียนถูกอาจจะโดนลงโทษเองก็ได้เออกัน
ใช่ เฮ้ยคิดเป็น
มึงก็อยู่เป็นกัน
เฮ้ยย่า
เออแน่นอน
เอ็มเขียนตามคำบอกกติกาผู้เล่นทุกคนจะต้องเขียนหรือทำตามโจทย์ให้ถูกต้อง ถ้าตอบถูกจะได้รับหนึ่งคะแนน ถ้าตอบผิดหรือทำตามโจทย์ไม่ได้ จะต้องโดนลงโทษเสี่ยงดวงในแต่ละโจทย์แม้จะตอบถูกหรือทำตามที่โจทย์กำหนดได้ก็ตาม จะมีโจทย์ที่แฝงอยู่ในโจทย์หลักนั้นด้วย แม้ตอบได้ก็อาจจะโดน ตอบผิดก็อาจจะรอด ส่วนเกมจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันได้เลยครับ
สองหนึ่งไปครับ เอานะครับคำที่หนึ่งนะครับคำถามคือสอนอย่อมาจากอะไร สอเสือนอหนูครับย่อมาจากอะไร
สอนอ
ย่อมาจากอะไร เอาแบบเต็มๆนะ
อ่า
สามสองหนึ่งไปครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีคนถูกทั้งหมดหนึ่งคนครับนั่นคือริว ย่อมาจากสถานีตำรวจนครบาลนะครับแต่สอนอย่อมาจากสำนอพ่อแม่แม่
ไม่ใช่สำนักงาน
เอ้ยไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ
ไม่ใช่ครับมันย่อมาจาก
ไอ้เหี้ยมึงหยุดพูดเลยนะไอ้สัสมึงหยุดพูดเลยนะ
นี่อะไรอ่ะ
ตอนแรกอะกูเขียนแล้วสำนักงาน
คำที่หนึ่งครับริวรอดนะครับคนที่เหลือหมุนครับ
เย้
ผมหมดคนแรกนะ
เออ
อ้าวไม่เอาไม่เอา
เว้ง
เบาๆนะพี่ติ๊กเจ็บนะพี่ โอ้ย
มาเกมเกมเร็วๆเกมหมุนเลย
เจ็บเจ็บเจ็บแบบฝัง
อ่า
กินแล้วห้ามเปรี้ยวนะทำหน้าเปรี้ยวนี่โดนหนังยางดีดนะ
ตาตึงทำเป็นตาตึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำหน้าเปรี้ยวน่ะ มะนาว
อ้าวไม่ได้ญาติดอกภาษาซ้ำนี่
พูดอะไร
น้ำตาสอ
เออ
ลงมาปิด
ดม
ไปจมูก
เหี้ยวันนี้กลับไปแยกไม่ออกเลยระหว่างเมียกับกะปิ
จากข้อที่หนึ่งนะครับสำนักงานตำรวจนครบาลตัวย่อคืออะไร
เอ้าก็สอนอไง
ก็เขียนครับ
อ๋อให้เขียนชื่อเต็ม
ไม่
ไม่เขียนชื่อย่อย่อจากเมื่อกี้
หีก
สามสองหนึ่งไปครับ โอ้โหแม่งอัจฉริยะทั้งนั้นเลยว่ะสัสข้อนี้นะครับมีคนดูทั้งหมดหนึ่งคนครับผม
ใครวะ
ไอ้สองคนสองคนสองคนก็คือริวกับพี่อาร์ต ขอรอจุดนะครับ
ไม่มีโจทย์
เจ๊ดูหัวโยเลย
โอ้
สำนักงานอ๋อย่อให้หมด
ย่อได้หมดแล้วค่ะ
โคตรจีเนียสอ่ะ
ของของมึงอ่านว่าสามคนนี้นะครับใครเขียนนอนหนูตัวใหญ่สุดรอดนะครับ
เฮ้ย
ไอ้โตมรอดนะ
ไป
ตายสองคน
สองคนไป
ถ้าคนนี้ไม่โดนนี่โดน
พอหนึ่งกับพ่อ
ไปชอบไปเทียบ โอ้ยเย็นแม่แรงเยอะด้วยสัตว์แฮงค็อกไอ้เหี้ย
เปิดโจทย์เลยเหรอ
ดึงดึงเยอะไม่ได้
เจอกูแน่
มาครับข้อที่สามนะครับคำว่าทนทายาท
อะไรนะ
ทนทายาท
มันมีเหรอคำนี้มันโลก
ทนทานยาก
ทนทายาท
ทายาท
ทนนะทน
ทนทายาท
อดทนไงมันยิ่งกว่าคำว่าอดทนใช่ปะ
สามสองหนึ่งไปครับ หมดเลยครับทุกคน
ถูกหมดเลย
ผิดครับผิดครับผมข้อนี้ผิดเลยทนทายาทตรงตัวแล้วไม่มียากอะไรเลยยากตอนนี้ไม่มีแฝงครับลุยหมุนเลย
หมุนก่อนเลยแล้วกันมะนาว
มะนาว
หวานปาก
ขาดนะ
ดิวกินเปรี้ยวได้ป่าวะ
ไม่รู้สิ นี่ไง
วาสนาผู้ใดเนาะ
หนังยางอีกแล้วอุ้ยพี่ติ๊กอุ้ย พี่ติ๊ก
ไอ้ยไม่คนโทรได้ว่ะ
โอเคอุ้ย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 
คำที่คุ้นเคยคำว่า
ลืมแล้วด้วยดิ
ยอมจริงเมื่อปะ
สามสองหนึ่งไปข้อนี้นะครับ
เออว่ะ
ถูก
สองคน
ก็คือเกมกับพี่อาร์ตนะครับ
อ๋อใช้เป็นทอทหารเหรอ
ใช่ครับใช้ทอทหารนะครับตอนนี้
ต่อเต่าไงโดเน็ต
ไม่
เขาอินเตอร์อินเตอร์
อินเตอร์
ข้อนี้นะครับมีโจทย์แฝง
อ่าเราคว่ำเราคว่ำไปเกมเราคว่ำ
ใครเขียนไม้แต่คูเล็กเล็กที่สุดโดนคนเดียว
ไว้แต่ขูเอา
ไปไอโลไป
ผมเล็กสุดเหรอ
ใหญ่นะ
ไอโลไอโลเล็กสุดไอโลเล็กสุดเขียนไอ้เหี้ยไม่รู้เลย
โดนเดี่ยวเลยคราวนี้
ไอ้ริวอีก
มะขาม
อุ้ยคำใหญ่
เฮ้ย
อ้าว หนังยางหนังยาง
ยาง
มึงทนไม่ได้ไง
เอา
นี่นะ
โอ้
ขอบใจเพื่อน
บอกเอาบอก
หลัก เปรี้ยวไม่หาย
ต่อไปคำว่า Google
โอ้โหเหี้ย
กูรูกูรู
เฮ้ย
กูรูกูรู
เฮ้ยมีไหมโถอ่ะ
ไม่รู้
สามสองหนึ่งเปิดครับ
เหี้ยมันจะแอค
ข้อนี้นะครับมีคนถูกเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนั่นคือริวครับ
อย่างนี้เหรอ
เออไม่มีไม่ถูก
โอ้เมื่อกี้กูลงไปแล้วกูเสือกไปพ่อไปเหี้ย
กูรูกูรู
ไม่หมุนครับคนที่เหลือหมุนครับ
หนังยางเส้นใหญ่
ไม่โดนอ่ะไม่อยากให้แพ้อ่ะเอออย่ารอช้า
แสดงว่ามุกนี้ไม่ผ่าน
เพราะอะไร
มะขาม ไม่ขามนะไม่ขาม
ไอ้ยกินคนหน่อย
กินโคตรน้อยเลย
ขอมะขามขอมะขาม
ยางเน้นเน้นเน้น
แม่งดู
ได้บอกแล้วปล่อยเสือเข้าป่า
ลืม
กะปิกะปิ
กะปิของแท้ต้องกะปิตาคนแบกกุ้ง
นั่นมันน้ำปลาค่ะ
อ้าวทำหน้าเหม็นโดนหนัง
ไม่มีไม่ให้เหรอ
ข้อต่อไปฟังดีๆนะฟังดีๆนะครับบ่ายสามสิบห้าฟังดีๆนะ
ตรงตัวเหรอ
บ่ายสามสิบห้าคือกี่โมงให้เขียนเป็นตัวเลขนะ
อะไรวะ
บ่ายสามสิบห้าคือกี่โมง
เขียนตัวเลขเวลา
ว่าเป็นนาฬิกาแล้วเดี๋ยววาดโชว์
สามสองเปิดครับ
ต้องกูเหรอวะ
ว่าข้อนี้นะครับข้อที่ถูกอ่ะมันถูกทั้งสองอย่างเลยมันจะมีบ่ายสามสิบห้าที่พี่ติ๊กเกมริวเขียนกับบ่ายโมงสามสิบห้าแต่พวกพี่สองคนเขียนบ่ายโมงสิบห้าคือเฮียอะไรครับ
เออว่ะพี่อาร์ต
เออ
ว่าเป็นนาฬิกาแล้วเดี๋ยววาดโชว์
เอายัง
ก็บ่ายเออมันต้องสามสิบห้านาที
แล้วอย่างนี้ก็ไม่มีคนถูกเลย
ข้อนี้มันถูกหมดครับแต่ผมมีโจทย์แฝงคำตอบไหนคนเขียนเยอะที่สุดโดนครับ
พวกมึง
เนี่ยไม่น่าเปลี่ยนเลยเราเขียนบ่ายโมงหรือเปล่า
ข้อนี้มันคะแนนอะไรได้พูดบ่ายสามสิบห้า
เออเหี้ย
บ่ายสามสิบห้า
กูเอง
เว้ยไม่เจ็บมาดูดิพี่ผมแดงเลยแดงเลย
อุ้ยมะนาว
รอดจากไอ้นั่นทำเสียไม่ได้เหี้ย
มีกูคนเดียวแหละแดกเปรี้ยวไม่ได้
ต่อไปนะครับลงมือ
คล้ายๆขนมไผ่ปะ
นี่
คล้ายๆนครพนมปะ
พนมหมือมีหอหีบด้วยนะ
สามสองหนึ่งเปิดครับ
มือนี่พี่ใจเย็น
กูพนมตรงตัวไปเลย
ข้อนี้นะครับถูกทุกคนครับผม
เฮ้ยเก่ง
แต่ผมไม่ได้บอกให้เขียนครับ
บอกให้พนมมือ
เฮ้ยเมื่อกี้กูพนมนะเมื่อกี้กูพนมคนเดียวใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ
เอ็งพนมมือคนเดียว
นี่
คล้ายๆนครพนมปะ มึงไม่บอกให้ให้กูเขียนแล้วมึงจะสามสองหนึ่งทำไมอ่ะ
อ้าวผมบอกว่าพนมมือผมไม่ได้บอกว่าเขียนนะครับ
อ่ะแล้วมึงจะสามสองหนึ่งให้พวกกูรอพวกกูทำไมไม่จะไปข้อใหม่
หมุนครับ
ไม่มึงเอามาหมุน
หมุนครับผม
มึงเอามาหมุน
เนี่ย พี่ไอ้กินก่อน
อย่าโดนมาขามเหรอ เฮ้ยทำหน้าเปรี้ยวนะเมื่อกี้
ไอ้
ทำมาหน้าเจ็บแล้วเจ็บเปิ้ล
เออ เบิ้ลเนี่ย เย้ โอ้โหดีใจ
ผมดีใจนะไอ้เหี้ยอย่ากินเยอะเหลือเพื่อนเขากินบ้าง
มึงรู้แล้วมึงคาไว้อะ
โอ้ยเหี้ย
อ้าว
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลย
เว้ยอะไรมึงสูดหายใจออกเหี้ยอะไร ไม่อยากทำทรงนะทำเหมือนทำเหมือน
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวง่วงนะไอ้สัตว์
ดมเหลือง โดนหนังยางวะ เอ้ย
ข้อต่อไปเขียนคำว่าฤาษีบทยา
โอ้โห ฤาษียังไงวะเนี่ย
ง่ายๆตรงตัว
อ่าสามสองหนึ่งไปครับ
ขาก็มีเสือ
นี่ครับผู้ที่ถูกมีสองคนครับก็คือเกมกับพี่อาร์ต
เฮ้ยโอ้แปลกๆคนเนี้ยคนถูกโดนแน่
ข้อนี้ไม่มีแฝง
มันมีสาด้วย
อ๋อเออแต่อาเหี้ยลืมไป
แต่ฤาษีพี่ติ๊กแปลกๆว่ะ
นั่นพอสำเภาเลย
เออว่ะ
ไอ้คนมอง
อุ้ย
มันมันร้อน
กูก่อนเลย
หนังยางเขาหันไม่ให้พี่อาร์ตเลยอ่ะโคตรรู้เลยนะเว้ย
อุ้ยเจ็บอุ้ย เล่นคืนนะ
แสดงเยอะ
เรียบร้อย
เอาดิเกมเฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็ว
เอาดิเออ
เอาเลย
เออ
แม่เข้าที่เดิมเฮ้ย
ข้อต่อไปนะครับเซ็นชื่อ
โอ้โห
เอาเรื่อง
สามสองหนึ่งเปิดครับ
ฉีกเลย
เอ้ย
ข้อนี้นะครับมีคนถูกทั้งหมดสองคนนะครับก็คือเกมกับโรมนะครับ
อะไรเหี้ยเนี่ยเซ็นชื่อครับ
ชื่อตัวเองไงชื่อตัวเองไง
เราไม่มีคำว่าเขียนกูดักฟังอยู่เฮียกูดักฟังอยู่
มันไม่จำไว้ไอ้เหี้ย
อ่ามาดูคนทำนี่กินเปรี้ยวเก่งครับ รอเคี้ยวก่อน
เอาอยู่
หวานเจี๊ยบ
เลยนี่
บอกมึงไม่ได้เปรี้ยวไอ้สัส
มีการแวะเนี่ย
มึงอะต้องรู้รักแร้ตัวเองไอ้เหี้ย
ไม่โดนลงโทษเหมือนผมโดนด้วยอ่ะ
หอม
เฮ้ยฟังดี
ครับข้อต่อไป ข้อต่อไปเขียนคำว่าอุกกาบาต
อุกานะ
มันไม่ได้ออกเสียงยาวมันเอาออกว่าอุกกาบาตถ้าอุกาบาต
เอาครับเปิดครับเปิดครับ
เกิน
ข้อนี้นะครับ มีคนถูกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับก็คือริว
เฮ้ย
ใช่เหรอบา
เฮ้ยอ๋อตัวอุกกาเลย
อุก
อุกเหรอ
อุก
กรรมการไม่ออกเสียงอุกกา
เออ
ฟังดีๆเดี๋ยวอุกกาบาข้อนี้มีโจทย์แฝงนะ
อ้าวเหี้ย
อ่ามีโจทย์อ่า
ไม่โจทย์แฝงไม่เกี่ยวกับนี่ถ้าผิดคนเดียวอ่ะคนผิดรอดแต่นี่ฉลาดคนเดียวนะคนผิดก็โดนนะครับ
พูดอย่างเหี้ย
ก็ไม่รู้ไงว่า
ไม่ต้องแฝงก็ได้ไอ้เหี้ย
พูดให้ดีใจเล่นอ่ะ
ก็คือไอตอนไอตอนที่คนผิดรอดคือคนผิดได้คะแนนใช่ไหม
หมุนไม่โดนโดนด่า
ไอ้ไม่เอาไม่เอาเอานี่เอานี่นี่
อยากกวนตีนขอร้องอยากกวนตีน
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ แต่เอาเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ทำหน้าผม
ทำหน้าผมไง ทำหน้าผมยังไง
มะนาวไปที
เป็นหวัด
ให้สองปอด
เออลงมาเดิมพัน
ซื้อแรงๆดิ
คำต่อไปนะครับเขียนคำว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส
โอ้โห
มีการย้อนคำถาม
ว่าเขียนคำว่า
เขียนเอาไว้สัตว์
เอฟวี
สามสองหนึ่งไปครับข้อนี้นะครับคนที่ถูกมีสองคนนะก็คือริวกับพี่ติ๊กนะครับผม
โอ้โห หล่อเลยกูนั่งรถไฟมากูเห็นป้ายจัตุรัสไง
จตุรมิตรก็เขียนอย่างนี้เหรอจตุมันแปลว่าสี่เลยพี่
อันนั้นมันจัตุอันนี้มันจัตุรัสจัตุรัส
ก็แปลว่าสี่มุม
มึงจะไปเถียงกันทำไมล่ะ
เออหมุนสิหมุน
ความหมายเดียวกันหรอวะ
มะนาว
เชื่อกูไหมว่าคำเมื่อกี้กรรมการ
ครับพี่น้อง
ที่มึงเซ็นชื่อถูกได้คะแนน
ทำอะไรผมไม่ได้
เร็วๆแต่ยัง
ยัง
ออกเลย
เดี๋ยวแม่เลือดไม่เดินเลย
เปิดศึกเปิดศึกเปิดศึก
ยัง
แปลกๆว่ะโดนบ่อยยังวะล็อกเปล่าวะเนี่ย เออขอบใจมากครับเรา
อะไรเขียนคำว่าไปรษณีย์
โอ้โห ปอนอ
สามสองหนึ่งไปครับ โอ้โหเยอะโง่ทุกคนเลย มียอยักษ์กะลันนะครับคำที่ถูกอ่ะข้อนี้มีโจทย์แฝงนะครับใครที่เขียนสลายตัวใหญ่ที่สุดรอดครับ
โอ้โห
ไอเกมไอเกมไอเกม
ไอเกม
ไอเกม
เฮ้ย
เฮ้ยผมก็ไม่แพ้นะผมก็ไม่แพ้นะ
ไอเกมเพราะถ้ามองด้วยสายตาเกมใหญ่สุด
เกมใหญ่สุด
เกมใหญ่สุด
โอเคยอม
เกมรอดแต่ไม่มีใครเขียนถูกเลย
มาคนแรกเลยจบจบ
ปี
หาได้จัง
ไอ้อันเนี้ยว่าจะเล่นเนี่ย
โอ้โหมะนาวอีกแล้ว
ไม่ได้คะแนนไม่มีใครได้คะแนน
วาสนาผู้ใดเนาะ
มะขาม
มะขาม
ดูระวังไว้ที่เดิมนะ
ได้จัดให้ ได้จัดให้
โอเคโอเคไปแล้ว ยังคำต่อไปนะครับคสชย่อมาจากอะไร
คสชคสชยอมาจากอ่ะ
โยก
ไอ้เหี้ยใช่ป่าวะเหี้ยอยู่มาต้องนานลืมแม่งได้ไง
สามสองหนึ่งไปครับ
ไม่ได้เอาหา
คณะกรรมการ สื่อสารมวลชน
คณะอะไร
กรมอะไรอ่ะ
องค์การแผ่นดิน
ข้อนี้นะครับเขาได้ถูกมีสามคนครับก็คือริวลงเกมครับ
มีแฝงไหมมีแฝงไหม
ไม่มีแฝงครับ
เราอะควายล้วน
ดม
น้องลอยอาร์ต
กินคุ้นเคยนะ
ๆไม่ติดใจว่ะ
ลองถาม
ต่อไปทำหน้าอร่อยก็โดนดีกว่าพี่
สองข้อสุดท้ายสองข้อสุดท้ายเขียนคำว่าเบญจเพส
โอ้โห
ง่ายไปเร็ว
ริวไม่เก่งภาษาไทยว่ะสามสองหนึ่งคนครับ
เบนจามินโรมาสนอฟ
เป็นจะเป็นเหี้ยวะ
มีคนถูกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือ
เฮ้ย ไอลิ
ริวครับผม
เขียนอะไรวะ
ไงวะ
สอเสือ
สอเสือ
เท่สอเสือ
ไอ้ข้อนี้มีแฝงครับ
เอามีแฝงเหรออย่าบอกนะใครเขียนตัวใหญ่สุดโดนไอ้สัตว์
ข้อนี้ถ้าตอบผิดเกินสี่คนคนเขียนถูกโดนครับ
ฉลาดไปก็เท่านั้นเลย
จะได้จะได้บวกคะแนนไง
โอ้ไม่เอาอ่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายเขียนคำว่าวิดีโอ
โอ้โห
วิดีโอ
วิดีโอหรือวิดีโอ
แบบผมอ่ะ
สองหนึ่งไป
แหวกไปเลย
ฉีกไง
ข้อนี้นะครับถูกทั้งหมดสี่คนนะครับก็คือ
ไม่ต้องสืบเลย
สี่คนเดียว
ไอ้คนฉีกอ่ะ
ไปทางฉีกอ่ะ
แล้วไม่มีแฝงเหรอ
มี
มีอยู่แล้วถูกสี่คนกูว่าคนเขียนผิดรอดเหลี่ยมแน่เลย
เออ
ไอ้คนเขียนที่โดน
ข้อนี้นะครับใครเขียนคำว่าวิดีโอเล็กที่สุดโดน
กูรอด
กูรอด
อ่าลงไป
เฮ้ยผมใหญ่กว่า
กรรมการกรรมการ
โอ้ตัดสินให้มา ไอ้เร็วเล็กสุด
อะไร
อ่าหนึ่งเสียงแล้ว
ไอ้โลม
อ่าเสมอแล้วไอเกมตัดสิน
อันนี้เล็ก
นี่นี่หันหันให้ทางบ้านดู
อ่า
ทางบ้านตัดสินแล้วว่าไอ้โลม
โอเคไอทางบ้านเป็นใครวะ
เอาท้ายเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวใหญ่แหงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลงโทษทำหน้าเปรี้ยว
ไม่ไหวว่ะพี่กินกันได้ไงวะ
ลงโทษด้วยหนังยาง ลงแล้วข้อนี้บทลงโทษแฝงนะครับมะขามเปียกที่รูดไป
มาจาก
มาจาก ลูทเวล
เกมมีเหี้ยดีให้มันจบทีเดียวไปเลย
เทค เทค ไป
ตอนนี้จบไปที่เรียบร้อยแล้ว
เย้
คนที่เทพที่สุดนะพี่ก็คือไอริวริวเทพภาษาที่สุด
เย้เจ้เกมนี้มันเก่งว่ะ
แต่คนที่ ได้คะแนนน้อยที่สุดก็คือ
กู กูอยู่แล้วล่ะ
พี่ติ๊กครับ
ไอ้ติ๊กนี่มึงเอาหัวมาไหมเนี่ย
ใครที่เสียคะแนนน้อยสุดกินกะปิครับ
ไม่กิน
อ่าครับผมสรุปที่ผ่านมานะฮะสำหรับเกมเกมนี้นะก็เป็นคุณติ๊กนะครับที่ฉลาดสุดแล้วก็เป็นน้องริวนะครับที่โง่สุดนะครับ
เรามาโชว์ความโง่ไง
ใช่เรามาโชว์ความโง่นี่ใคร
ก๋วยจั๊บ
ไอ้นี่คือเขาโง่แบบธรรมชาตินะครับ จริงๆเพื่อนผมไม่เคยหลอกอยู่แล้วโง่ตรงไหนก็คือโง่โง่ยันหน้าเลยนะ
ไม่ต้องย้ำก็ได้ มากูแถมให้อีกข้อหนึ่งใครตอบผิดแดกเอามะนาวจิ้มกะปิแดกไปเลยวัดกันไม่เลยว่าใคร
ขอเลยครับ มาคำสุดท้ายแล้วปิดแบบสวยๆเลยนะคำไหน
เก่งที่สุด เฮ้ยไม่เล่นได้ปะ
มา
เมื่อกี้ยังมั่นใจอยู่
กูเสียเปรียบอ่ะ
คำว่า
ยากไปกูไม่เอานะ
งูสวัสด์
โอ้โห
เอาแล้วครับ
งูสวัสด์อ่ะลูกงูสวัสด์อ่ะ
ท้อเลย
เฮ้ยเราก็ให้เกม
งูสวัสด์คัดเสียเกียร์หลุด
สามสองหนึ่งไปครับ
อ่า
ไปนี่นะครับ ข้อนี้ ความเป็นจริงแล้วข้อนี้นะครับเขียนถูกเขียนผิดไม่ได้โดนทำโทษนะแต่
อ่า
อุ้ย
ใครเขียนคำว่างูใหญ่สุดโดนครับ
คำใหญ่ๆนะครับ
ไป
ครับผม
โอ้ย
สำหรับวันนี้พวกผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ดูให้อร่อย
อ้าวเฮียทำหน้าเปรี้ยว
เอาเดี๋ยวตาเดียวโดน
ทำหน้าเปรี้ยวทำหน้าเปรี้ยว
เปรี้ยวโดนดิ น้ำเปรี้ยวโดนดิ